ครับ
เดี๋ยวปิดท้ายช่วงนี้ไปดู 6 หุ้นที่อาจจะเข้าข่ายถูกทำ หรือว่าถูกนำไปใช้ทำ Window Dressing
อ่าฮะ
ของบรรดากองทุนต่างๆนะครับก็เป็นการส่งท้ายปี
ครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยในทางปฏิบัตินะครับกองทุน จำนวนมากเขาก็ต้องมีการ ซื้อหุ้นนะฮะหรือขายหุ้นบางส่วน
ครับ อืม ครับ
เพื่อทำให้ตัวเลข ตอนปิดงวดปีเนี่ย
ฮะ
มันดูไม่แย่ไปกว่าเพื่อน หรือมันดูดีไม่น้อยไปกว่าเพื่อน
อ๋อ
สุดแล้วแต่ถ้าปีไหนกองทุนขาดทุน
อ่า ครับ
นะเขาก็จะขาดทุนกันหมดแต่ก็ไปแข่งกันว่าใครขาดทุนน้อยกว่ากัน
อืมฮึ อ่า
แต่ถ้าปีไหนมีกำไรก็จะมีกำไรกันหมด แล้วก็ไปแข่งกันว่าใครมีกำไรมากกว่ากัน
ครับ อืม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 
นะเขาเรียกเป็นการเทียบกับ peer เป็น peer to peer monitor
อ่า อ่าอ่าอ่า
นะ โอเคทีนี้ไปดูเรื่องของ
ครับ
Window Dressing 6 หุ้นที่ถูกคาดการณ์ว่าจะตกเป็นเป้าหมายคุณสุภชัยครับ
นะครับก็เป็น6หุ้นที่ประเมินโดยบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะครับก็มีการเปิดเผยนะครับเรื่องของตัวของการทำ Window Dressing นะครับเพราะว่าทางโนมุระมองว่าตั้งแต่ต้นปี 2565 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยพบว่าหุ้นใน SET 50นะครับที่ราคายังมี laggard อยู่นะครับแล้วก็มีโอกาสสูงที่จะถูกทำ Window Dressing นะครับประกอบไปด้วย 1 ก็คือคาราบาวกรุ๊ปนะฮะ CBG เนี่ยในช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาราคาปรับลดลงไป 21.3% นะครับ2ก็คือตัวของ GPSC นะครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยปรับลดลงไป 20% 3ก็คือตัวของ OSP นะครับก็ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยราคาลงไป 19.7% นะฮะ4ก็คือตัวของ SCGP นะครับตั้งแต่ต้นปีลดลงไป 19.4% 5 SCB ฮะตั้งแต่ต้นปีลดลงไป 17.3% และก็ตัวของ SCC นะครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยราคาปรับลดลงไปแล้ว 13.7% นั่นเองนะครับ
อันนี้มาในธีมของหุ้น laggard ที่อาจจะตกเป็นเป้า นะฮะการทำ
ใช่
Window Dressing ของบรรดากองทุนต่างๆแน่นอนครับคุณสมบัติในเบื้องต้นเนี่ยต้องเป็นหุ้นที่กองทุน
ครับ อืม
รวมสามารถที่จะเข้าไปลงทุนได้
ใช่ใช่
นะกองทุนจำพวก Passive Fund นะฮะ
ครับ
ต้องเข้าไปลงทุนได้ก็จะเป็นหุ้นใหญ่ด้วยกันทั้งหมดนะครับใน Set 50 Index แล้วก็ไปยึดโยงเอากับธีมของราคา
อืม
laggard นะฮะซึ่งก็หมายถึงว่า
อืม
ไม่ปรับขึ้นตามภาวะตลาดโดยรวม
อ่า
หรืออาจจะมีการติดลบสวนทางลงไป ซึ่งกรณีนี้ที่คัดมาทั้งหมดเนี่ย
ถูกครับ
โดยโนมุระเป็นหุ้นที่ราคา year to date นั้นปรับลดลง
อืมอืมใช่ใช่
นะฮะโอ้โหนี่ไม่น้อยนะอย่าง GPSC 20%
ครับ
ใช่ไหมฮะโอสถสภา 20% SCGP 19% ไทยพาณิชย์หรือว่า
ครับ อืม
SCBX ขออภัย 17.3% ปูนใหญ่นี่
อืม
14% นะ
<laughs> เออนั่นน่ะสิ
ไม่น้อยเลยนะครับ
ครับ
ก็ติดตามดูครับว่าถ้าตกเป็นเป้าหมายของการทำ Window Dressing จริง ๆ นั้น
ครับ
แน่นอนนั่นจะหมายถึงแรงซื้อช่วงท้ายปีที่มีโอกาสจะทำให้ราคาหุ้นนะฮะขยับ ยกฐาน
อืม
ขึ้นไปได้สูงกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
อืม